โอ้ยล่วงเกือบตาย แยกกระเพกเลย
<laughs> ฮะ ตีด้วยกันได้ปะ
ตีกันเองไม่ได้
เออดีแล้วดีแล้วถ้าเกิดสมมติไอ้ลีเข้ามา ว่าไงเพื่อนป้อง
เรียบร้อย
เทสโต้รสไอ้ไอ้นี่อร่อยมากเลยมาเลมอน
เลมอนเนด
เลมอนเนด เลมอนเนด
รสเลมอนอร่อยทำไมไม่ชอบกินรสบิงซูกันวะไม่เข้าใจ
no
รสบิงซูก็ไม่เห็นต่างจากเลมอนเท่าไหร่เลย
ฮะ พูดใหม่อีกทีซิรู้สึกเหมือนกูไม่ได้เหมือนกูไม่ได้ยินอะไรบางอย่างนะมันไม่ใช่ปะกูไม่คิดว่ามึงจะพูดอย่างนี้นะซาบะคง เป็นการเปรียบเทียบที่แปลกประหลาดมาก <laughs> บิกซูเทียบกับเลมอนเนี่ย
อ๋อ เกมนี้เกมนี้มันตีกันไม่ได้ใช่ป่ะแต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งเลย นี่มันคือสิ่งนี้
เฮ้ยโอ้
โอเคอ่า เกาะกล้วยอยู่นี่ เราก็ออกเรือไปทางทิศตะวันตกยาว แล้วโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูแมปเรื่อยๆเอา
เราอยู่นี่ อืม ก็คือเราก็แค่ตรงไปนี่หว่า
ใช่เราก็แค่ตรงไปทางทิศตะวัน ทิศตะวันตก เวส
อืม
ไปเรื่อยๆโอเคปะถอนสมอ
ไอ้หัด เห็นสภาพอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนี่คือพี่จะไม่อยู่พี่จะไม่นั่งเรือข้างหน้าเลยนะ โอ้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า ข้างหน้า
เฮ้ย โอ้ no
มันจะจุดแล้ว
โอ้ ชนแล้วอ้า
จุดแล้ว เออ
โอ้
Later.
เอาแหละมันได้เวลาแล้วไอ้เวน ถึงละเกาะกล้วย เกาะกุลุกุกุกล้วย ทำไมกูได้ยินเสียงซอมบี้วะ
อ่ามีซอมบี้มีกระดูก
มีกระดูก
อ้าวแล้วกูลาดใส่หน้าตัวเองเฉยเลย
ดูดิมันยืนมันยืนรอพวกเราแล้วไหนเห็นปะ เออเออ
กินกล้วยกระดูกกินกล้วยกระดูกกินกล้วย
เออเออ กระดูกกินกล้วยกระดูกกินกล้วย กระดูกกินกล้วย <laughs> กระดูกกินกล้วย มึงเป็นกระดูกไม่ใช่เหรอ โอเคเนาะ อะไรวะเนี่ย earthworm
อ่าหนอน
เล่น เล่นหนอนเฉยเลย
เอาไปตกปลา
เอออันนี้ก็เอาดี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 อยู่
อ่า landmark ก่อนอ่าเราอยู่ตรง ท่าเรือ เดิมเราเดินตรงนี้ เดินตรงนี้แล้วก็
เออเดินเดินตรงไหนไม่รู้แต่ผีมา
โอ้เชี่ย
อุ๊ยยิงไม่โดน เออ เปิดประสบการณ์ด้วยการโดนลูกศรยิงเข้าที่เป้าหลังเฮ้ยเรือ Ferry of the Dam เราสามารถมีเรือนี้ไหมเนี่ย โอ้ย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 อย่า
อ๋อ โอเคเราอยู่ตรงนี้แล้วก็
กูโดน explosion
โดนระเบิดเหรอ
อยู่ดีแม่งก็มีกระดูกถือระเบิดมา explosion ใส่หน้าเลย
ตายปะ
ตายเลย
ไอ้เย้
อ้าว
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ โอ้โอ้พี่ชายพี่ชายล้มไปคนแล้วเหรอ
<laughs> ผมโดนระเบิดตายแล้ว
Welcome นะน้อง <laughs> มาขับเรือแทนพี่เร็ว
แม่งเอ้ยโดนระเบิดตายโอ้แต่
ไอ้ยันระเบิดจากน่ากลัวเลยเดี๋ยวเราจะดูแรงระเบิดกันนะครับผม วันนี้ มิสเตอร์พีจะลองแรงระเบิด
วันนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการสั่งระเบิดมาจาก eBay
เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าแรงระเบิดนี้มันแรงมากแค่ไหนนะครับผมก่อนอื่นเราต้องไปไกลๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวระเบิดมาไอ้นี่แน่ๆครับแบม
Yeah.
ครับแบม ไม่โดนนะครับผมสองเม็ดนี้มันสิ้นเปลืองมากนะครับผมทีหลังจะทำตามนะฮะ
เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
ชาแล้วชาย
สิบสองนาฬิกา
โอเค
เตรียมเสบียงเตรียมอะไรให้พร้อม เราจะปะทะกัน
กู กูเตรียม sniper ละ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ได้อยู่ son of a bitch เก็บอาหารก่อนอาหารมันจำเป็นมากๆอุ้ยได้ปลาย่างด้วยทำไมหน้าปลามันแปลกๆจังวะ
บอส
มาดิ
ตาย เรียบร้อย
ชนะแล้ว
Let's go
โอ้ let's go รวยแล้วเลย
รวยเละรวยเละ โอเค โอ้โหแล้วคือเราปล้นหมดทุกอย่างเสบียงอะไรก็คือเรียบร้อยเรารวยเสบียงแล้วพี่กูรูก็แมสเอาไป ไปแอดร้อยหกสิบห้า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  เทเลอร์เชสก็ไปเหมือนเดิมพี่กูรูก็แมส เอาแจกันไปขายเลยครับ โหแจกันนัดละสองพัน Jesus
ตัดขาข้างหนึ่งเพื่อเป็นแฟชั่น
อืม เอาไปเลยแขนอะ
ตัดแขนอีกข้างเพื่อเป็นแฟชั่น
เป็นไงเท่ป่ะดูพี่ดิ
<laughs> แต่ เอ้ยสมบุกสมบันนะยะทำอะไรพเนจร
เอ้ยซามูไรพเนจรเว้ย ซามูไรพเนจร
เฮ้ยสวัสดีครับ
<laughs> หล่อเท่
ลาเท่เลยนี่ เต้นด้วยเห็นไหม
skill และลีลา
คิวและรีราเออเจาะ
ไอ้เหี้ย
เจาะ เจาะ ไอ้เหี้ยคนจะม่อมอ่ะ เรามาโหวต quest ด้วยครับ เราไปโหวต quest ข้างล่างครับ เราจะไปทำภารกิจกัน
ฮะ อะไร
ไปโหวตไปโหวต quest ไปโหวต quest
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคโทษทีโทษที
เฮ้ยงูเต็มเลย มีนี่นะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีรับมือกับงู เราจะต้องทำอย่างนี้ เรียบร้อย อ่า อ่า
งานใช่ปะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ คงจะเป็นเสียงอะไรสักอย่าง
เรือผีเรือผี
แมว เรือผียิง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 
วู้
เฮ้ยไม่ชนไม่ชนเตรียมรับแรงกระแทก
อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้เอาสมอลงสมอลง <laughs> เลี้ยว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 หน่อยเลี้ยวหน่อยเราจะไปฆ่ามันกัน
เดี๋ยวเลย
อุ้ยอุ้ยมาแล้วสามรอบสามรอบตุ๋มตุ๋มตุ๋มไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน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 
มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อนมาเร็วๆไอเรือผีเวนมา เอ้ย เอ้ยกูตุยเย่ <laughs> น้ำน้ำเลยนี่ละแป๊บนึง เอ้ยลืมไปว่าเรามีอะไร
เรามีระเบิด
ไม่ใช่การระเบิด เรามีนี่ในที่สุดก็ได้ใช้สักทีหยิบมาเมื่อกี้เลย
ไอ้ยอย่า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 ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
อ๋อไม่คุ้มไม่คุ้ม รู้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 
รู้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 ไปก่อนรู้ไปก่อนรู้ไปก่อนผมกำลังกลับเข้าเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยเต้นล้อเลียนกูด้วยมอน
โอ้โอ้โอ้ โอเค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 เอาน้ำออกน้ำออกเร็วๆ โอเคเรามาละ ทีนี้ต้องไป เฮ้ยเรือจมแล้วเรือจม
เฮ้ยเรือจมเรือจมเรือจมแล้วโอ้โห
ไปไป
เรือจมแล้ว
เสาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเสาก่อนซ่อมเสาก่อน Run run motherfucker run
อืม อืม
อืม
อืม โอ้ย
โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เจ๋งเป้งไปเลยสมบัติ
สมบัติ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 
โอ้โอโอ้โอน้ำดำ
อ๋อ
น้ำดำตาเสือดาว โอเคเตรียมเตรียมเตรียม
ไม่ไม่ยัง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 
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ไม่ยังไม่ยังละไม่ยังละ
ออกออก เฮ้ยไม่ยังละไม่ยังละเราแย่แล้วว่ะโอเคเว้ย
ไม่ยังพันเตละ ดวงทำไมมันดีจังวะ
เออ
ดวงดีเกินเจอคาเค้นอีกโอ้ย